อย่างโล่งเลย คิมไปดูเขาแข่ง PUBG อะไรวะ PUBG Steam อ่ะโอ้โหโคตรมัน บอกเลยว่าสเปรย์ระยะไกลแบบ PUBG Mobile แบบไม่ได้เลยนะ คือไม่ได้เลยอะเห็นเขาใช้แต่ปืนเคาะกัน SLR SKS อะไรเงี้ยมินิ ทุกคนนี่คือแบบต้องมีมินิมี SKS มี SLR ทุกคนเลยนะ คือแบบมันเล่นต่างกันมากเลย เล่นต่างกันแบบ สิ้นเชิง สเปรย์ยาก น่าจะสเปรย์ไม่ได้แหละสเปรย์ได้แต่ว่ามันยาก คิมเคยไปลองเล่นนะแต่แบบโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ดีดเยอะไป แรงดีดแบบสุดๆอ่ะ ไกลๆเลยนะ ฝั่งนู้นป่ะน่ะ ลาช็อตมาได้1คิว เขาอยู่บนเนินนะหลังเนินมั้งนี่ไง คิมกอซ้ายมามากเลยนะ ตรงนี้มี2กล่อง คมอยู่นะเนี่ยนอนยิงด้วยเมื่อกี้ จะเล็งเข้าหัวยิงโดนมือเขาเฉยเลย เขาอยู่บนเนินอะ ชาร์จได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เหมือนเห็นคนไกลๆไม่ใช่นะ เฮ้ยนี่ไง โอเคฮะตายเลย เดี๋ยววนดูสักรอบนึง ดูว่าหมดหรือยัง เฮ้ย คนละตี้เหรอ แต่เมื่อกี้เหมือนเขาวิ่งชิดกันเลยนะแปลกมาก คนละตี้แต่ว่าวิ่งชิดกันแบบวิ่งชิดกันเลยเอ้ยฝั่งนู้นมีคน ลงก่อน มือแข็งมาก <laughs> เฮ้ยบนเขา แตก ชาร์จเลยดีกว่านะ อ้อมๆไปน่าจะไว อุ้ยขวามือมี ชนไปเลย คูณ6มาแล้วมาดิ บึ้ม เฮ้ยหมดเลย4คน อ๋อเขาตีเดียวกันหมดเลยนะ อุ้ยหลังเข้า อันนี้หลังบอทหรือว่าคนไม่รู้ ขอเกาะ3หน่อยครับ สวัสดีครับ RQ ขาดนักแข่งไปเลยคิมใช่เหรอ เดี๋ยวต้องไปฝึกเล่นในมือถือแล้ว <laughs> เล่นในมือถือแล้วหัวร้อนอ่ะ มันติดเล่นใน iPad ไปแล้วอ่ะ พอเล่นใครที่แบบว่าซื้อ iPad มาแล้วเล่นเกมนี่คือแบบจะกลับไปเล่นในมือถือไม่ได้อีกเลย จริงๆก็ได้แหละแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะ มันไม่ใช่ง่ายๆสวัสดีครับ ดีครับสวัสดีน้องหยกนะครับทำไมวันนี้มาไวจัง เลิกงานแล้วก็มา stream เลย เมื่อวานเลิกงานปุ๊บหลับไงก็เลย โดด stream เลยง่วงดูทุกคลิปใน YouTube ขอบคุณมากครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี47คนดูนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ซ้ายมือมีคนนะ คนหรือว่าบอทเนี่ยเฮ้ยคนหรือว่าอะไรอ่ะ คนมั้ยเนี่ยหรือว่ามันเป็นไม้อ่ะ เป็นไม้โอ้โหนึกว่าคน แต่ว่าซ้ายมือมีคนยิงเก็บเสียงมา จอดไกลๆนะ เหมือนเขาหลุด1เม็ด หลุดยิงไป1เม็ด รอดูครับเผื่อเขาวิ่งเข้าวง อ๋อในบ้าน อยู่ห้องข้างหลังอะหลังกำแพงเลยนะ ชาร์จไม่ได้ ได้แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขามีกี่คน เดี๋ยวรอวงบีบครับ เดี๋ยวเขาก็น่าจะโดด เนี่ย ดักรอเลย เดี๋ยวเขาโดดแน่ โดดหน้าต่าง เจ็บ เร็วรีบ รีบหน่อย เอา <laughs> เขาอยู่ในวงด้วย นี้ต้องชาร์จแล้วทุกคน อย่างนี้ต้องชาร์จ ข้างหน้าเลยนะ คนเดียวด้วย ชุดแดงแรงฤทธิ์ ไปฮะ เหลืออยู่7คน ซ้ายมือมีคน ไม่ใช่ตรงบ้านนะ หลังบ้านนู่น ตรงบ้านเราน่าจะ ยึดได้ คิมวิ่งขึ้นไปนะทุกคน หุยโล่งมากเลยอะ โอ้โห ซ้ายมือน็อก ซ้ำได้ หลังก้อนหิน ถึงไหม ขวามือมา เจ็บอะ เจ็บนิดหน่อย เหลือตีหนึ่งครับ 4คน มีระเบิดอีกไหมนี่ ตรงนี้เล่นได้อยู่นะ เดี๋ยวรอ รอ เดี๋ยวซ้ายมือ โอเคครับ นี่ไงวิ่งมาละ น็อกได้1ครับ เหมือนจะซ้ำได้ เอาไปไหนแล้วน่ะ ไม่ตายครับทุกคน หายไปไหนไม่รู้ เอ้ยโอ้โหโดนลัดช็อต ไอ้บ้าเอ้ยขี่รถมาแล้ว เข้าวนออกขวา เหมือนจะรับเพื่อนนะ เนินนี้เล่นได้อยู่ ทำไมมีเสียงปืนอยู่ซ้ายมือ ได้ยินเสียงปืนอยู่ซ้ายมือแต่ว่าหาตัวไม่เจอ นี่อยู่ข้างหน้า แตกหนึ่ง เหมือนข้างหน้าชิด เหมือนข้างหน้าชิดนะครับ หลังพุ่มไม้อะไรสักอย่างนี่แหละ ในบ้านฮะ โดนนั่นน่ะ เจ็บมาก เอาอยู่ข้างนอกเหรอ โอเคฮะเหลือคนสุดท้าย คนที่ขี่รถเมื่อกี้แหละมั้ง เฮ้ย จะปิดได้หรือเปล่า เฮ้ยเนินข้างหน้าเล่นได้ เฮ้ยเสียงหลุดอยู่ซ้ายมือ หลังต้นไม้ อยู่ล่างเนินเหรอ อ๋อ หาก้อนหินระเบิดมา ตุ้ม ปาไม่ถึงนะ อยู่ล่างเนินนะ อุ้ย กลับไปแล้ว อยู่ในบ้านซ้าย ยึดพื้นที่ก่อนเลย อุ้ยสโมกจัง ไหนนะ ในบ้าน น่าจะในบ้านนะครับ เดี๋ยวคิมรอดูก่อน สวัสดีครับ สวัสดี 57 คนดูนะครับ ฝากคนละ1ไลค์นะครับทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วคิมฝากคนละ1ไลค์นะ ใครที่ยังไม่ได้กด นี่ไงอยู่หลังกำแพง หลังบ้าน เขาจะวิ่งอ้อมตรงนู้น รอนะ ใจเย็นครับ ไม่ต้องรีบ ยังไงก็ 1-1 อยู่แหละ รีบไปเดี๋ยวก็พลาด รอวงดีกว่าเขาถ้าวงอยู่ที่เรานะ เขาต้องวิ่งออกมา <laughs> ไอ้วงอยู่ที่เขา ไงเราต้องวิ่งเข้าไป เฮ้ย อย่านอนดิ คิมจะออกซ้ายมือ ยังไงเขาก็อยู่หลังบ้าน ไม่งั้นก็หน้าบ้าน เราวัดเลยนะทุกคน งัดเลย อุ้ย ยิงได้นะเมื่อกี้100 นัดเฮ เมื่อกี้คิมยิงได้นะ แต่ว่าอยากจะใช้สไนยิงไง พี่เลนอีกแหละ สู้100 นัดได้ไหมเนี่ย ยิงแรงด้วย แต่ว่าเรา อุ้ย แพ้อ่ะ ปั๊มยาไม่ทันอ่ะ โอ้โห โดนเปิดก่อน